สวัสดีครับ ผมก็คิรอสนะครับ ตอนนี้ลงมาสัมภาษณ์นะฮะตัวแทนของประเทศไทยในชุด B นะครับ กับมิตรทีดีคีแล้วก็ Purple Mood พี่บอมนะครับ พี่บอมของเรานะฮะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ สามสิบ ตัวที่เราได้เลือกไปนะครับ คิดว่ามีความพึงพอใจแค่ไหน แล้วก็ตัวเนี่ยครบแค่ไหนกับแผนการเล่นของเราครับ
ครับคีนพอใจไหมครับ
พอใจครับ
อ่า ก็พอใจนะหัวหน้าทีมบอกพอใจผมก็พอใจครับผม
อ๋อได้ ตอนนี้นักคีเป็นหัวหน้าทีมของเราแล้วนะครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าแต่ละตัวที่เลือกมาเนี่ยจะเน้นเป็นสายพลิ้วเลยนะครับ มีความเร็วความอึด แล้วก็เหมาะกับการเล่นกับแผนแบบไหนบ้างครับพี่บอม
ก็คือเราสามคนคุยกันแล้วว่าจะเล่นแผนสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็
ครับ
คือคีนเขาใช่ไหมคีนใช่คีนคีนก็ซึ่งอยากให้ตัวแต่ละตัวที่ที่ draft มามันสามารถวนตำแหน่งกันได้
วนตำแหน่งกันได้นะครับ
ใช่แล้วก็คือสมดุลให้มันสมดุลกัน เพราะว่าเราได้
ครับ
draft เบอร์ห้าด้วยก็เลยต้องอาจจะปรับเปลี่ยนเทคนิคการ draft นิดหน่อย
อืม ด้วยด้วยตำแหน่งการสุ่มสาย
ครับ
draft มาเนี่ยคืออยู่ที่ลำดับ ห้า นะครับทำให้จังหวะการเลือกตัวเนี่ยเสียเปรียบไปร่วมๆ สองถึงสาม ตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วทั้งน้องคีแล้วก็พี่บอมเนี่ยคิดว่าตัวไหนบ้างที่เป็นทีเด็ดของทีม B ของเราครับ
ตัวไหนของคีนบ้างครับทีเด็ด
เป็น ลามอสศูนย์แปดครับกับ
อืม
กุลสิบสี่
ลามอสนี่เรียกเป็น first pick เลยนะครับของทางทีม Thailand B นะครับ กับกุล สิบสี่ นะครับที่น้องคีนเลือกไว้แล้วพี่บอมนะครับ
ของผมจะเป็นเบลกับเอโต้ครับ
อื
ที่มีทั้งความเร็ว
ม เบลและเอโต้นะครับ เบลก็เป็นปีกนะเอหน้าเป้าอย่างเอโต้นะครับที่หาช่องดีนะครับ ก็สรุปนะครับทางทีม B เนี่ยนะครับเลือกที่จะเล่นเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ และตัวที่เลือกมาก็สามารถที่จะ rotate แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบ็กสามารถยืนปีกได้นะครับ แล้วก็อ่ายังไงเนี่ยลองฝากทั้งสองคนเนี่ย ฝากไปถึงแฟนๆชาวประเทศไทยหน่อยครับผมว่าให้เชียร์ทีม B ครับ
ก็ก็ฝากถึงกองเชียร์ของ Purple Mood แล้วก็
มิดครับ
มิดมิดด้วยครับแล้วก็คือตอนนี้มารวมทีมมาแล้วก็ขอให้ช่วยเชียร์ไทยแลนด์ชุด
เอ็ม ไอ ที เอช ครับผม
B ด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
น้องคีนครับ
ก็ฝากติดตามเชียร์ครับทีมไทยครับทั้งทีม A ทีม B ด้วยครับผม
ครับ ตอนนี้นะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากทีมไหนมานะครับ ก็เป็นหนึ่งเดียวก็คือประเทศไทยนะครับ ยังไงฝากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องอ่าเอสเตลเดนกอล์ฟมิทีดีคีแล้วก็พัพมูดบอมนะครับที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในชุด B นะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอให้คนไทยทุกคนนะครับร่วมเชียร์ให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ ผมยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ